ความเดิมตอนที่แล้ว อุ้ยไม่ต้องแล้วก็ได้มั้ง part ที่ห้าแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าใครยังไม่ได้ดู part ก่อนหน้านี้ก็อย่าลืมไปดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะดูไม่รู้เรื่อง ก่อนเริ่มคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กิฟด้วยนะคะ เดี๋ยวลืมซะก่อน พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยค่ะ เช้าวันที่ เจ็ดสิบห้า กิฟกับโคนะออกเดินทางไปแถวชิงช้าสวรรค์อีกรอบ จากที่กิฟได้โค้ดปลดกล่องมาเมื่อวันก่อน กิฟเลยว่าจะเอามาลองไขกล่องที่โคนะเผลอตีรหัสทิ้งไป แต่พอเปิดออกดู ของข้างในมันดันไม่ได้ดีอย่างที่คิด ทั้งที่แถวนี้กล่องอื่นๆใส่แต่ของดีแท้ๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่ายังดีที่โค้ดนี้สามารถใช้ได้หลายครั้งในกล่องนี้กิฟได้กรรไกรสีแดงมา มันไม่ได้เอาไว้ใช้ตัดหญ้าหรือตัดใบไม้นะคะ กิฟเดาว่ามันน่าจะเอาไว้ใช้ตัดชนวนระเบิดแน่เลย
แต่ชนวนระเบิดเหรอ
แต่ระเบิดตรงนี้มันโดนตัวอะไรเหยียบไปแล้วเนี่ยสิ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะเนาะ จากนั้นกิฟก็กำท็อตวิ่งเข้าไปในตึกเพื่อปักไฟ ส่วนโคนาก็ยืนกำปืน คอยดูต้นทางและยิงสนับสนุน
พี่ Enderman ตาย Enderman ตายโอ้ย
จากนั้นเราก็เอาเวลาที่เหลือมาเก็บของ รู้ตัวอีกที
พี่ข้างหลังหนูบอกให้นอน
ไปนอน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 ตรงนี้นอนมุมตึกกัน
นอนก็นอนค่ะ อยู่ดึกในตึกแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น พอเช้ากิฟวิ่งเข้ามาในส่วนด้านในสุด ด้านในนี้มีชั้นวางของและกล่องวางกระจายกระจายกันอยู่ กิฟได้ของมาเยอะมาก สมุด enchant เอ่ย เพชรเอ่ย ดีๆทั้งนั้น แต่เก็บไปก็ระแวงไปค่ะ กิฟก็เลยปิ๊งไอเดีย สร้างพี่ iron golem มายืนเฝ้าอีกแรง ยังไงตอนนี้กิฟก็มีเหล็กล้นๆ ใช้ชาตินี้ก็ไม่น่าจะหมดละมั้ง เดินลึกเข้ามาเรื่อยๆ กิฟก็เจอส่วนที่มีพื้นต่างระดับ ถึงสภาพจะเละๆ แต่ดูๆแล้วน่าจะเป็นอัฒจันทร์ พวกโรงหนังไม่ก็โรงละครละมั้ง พอเดินมาตรงแถวๆที่คิดว่าน่าจะเป็นเวทีแล้วมอง
เงยหน้า
เฮ้ย
ขึ้นไปด้านบน
พี่เงยหน้าพี่เจออะไรแสงอะไรแวบแวบพี่ด้วยเมื่อกี้
เฮ้ย ใช่ หนูก็เจอ
เฮ้ย อีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้ my god
กิฟ ว่าบนนี้น่าจะต้องมีอะไรที่อันตรายมากแน่ๆ
อะ
แต่มันก็ล่อตาล่อใจด้วยสิ่งที่เย้ายวนเหลือเกิน พอขึ้นมาสำรวจบนเวที บนนี้มีกล่องที่ใส่สมุด enchant ตั้งสามเล่ม แต่ว่าแต่ละอันก็ไม่ได้บัฟเวอร์เลยนะคะ สำรวจโรงละครเสร็จกิฟก็หันไปเห็นบันไดปีนขึ้นด้านบน กิฟเลยว่าจะลองปีนขึ้นมาเช็คดู
เออฮะ
พี่ขึ้นจากทางนี้เหรอ
ขึ้นทางนี้ได้เปล่าอ่ะ
คิดว่าได้แหละ
หนูพี่ว่ามันข้างบนมันมี
มีอะไร
ไม่น่าจะขึ้นไปทางนี้ได้หรือเปล่า อะไรเนี่ยมันดักเต็มหัวเลยอ่ะ
มันอยู่ข้างล่าง
โอ้โห โอ้โห
ถ้างั้นเราต้องไปทางอื่นไหมคะ
ใช่พี่ว่าไปทางอื่นดีกว่า
พี่เจออะไรอ่ะ โอเค
มัน รัวรัวเลยอ่ะ
สงสัยขึ้นทางนี้จะไม่ work ค่ะ ลองไปหาทางอื่นละกัน พอลองเดินย้อนกลับมาก็เจอบันไดจริงๆ แถมบันไดใหญ่ซะด้วย แต่ก่อนจะขึ้นไปพวกเรามานอนให้เช้าก่อน กันดึกแล้วมอนดุอะนะคะ เช้าปุ๊บพวกเราก็เดินขึ้นไปด้านบน บนนี้อย่างมืด กิฟก็เลยวิ่งไล่ปากไฟคร่าวๆ ดูแล้วบนนี้น่าจะเป็นโกดังเก็บของ เพราะมีชั้นวางของเต็มไปหมด จากนั้นกิฟก็ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการเก็บของไปทีละกล่อง ทีละกล่องชั้นมันเยอะ
ไหน
กล่องมันก็เยอะ ทำให้ใช้เวลานานเลยค่ะ
ชัด โอ๊ยมันมาบินตรงนี้นี่ว่าก็ว่าทำไมเสียงไกลเชียว
เก็บของอยู่จนมืด กิ๊บว่าไม่แน่ที่นี่อาจจะเป็นร้านค้า อารมณ์ห้างสรรพสินค้าเล็กๆ เพราะมีจุดที่เหมือนกับเคาน์เตอร์จ่ายเงินด้วย พอเดินเข้ามาด้านในก็กลายเป็นว่า ในนี้เป็นครัวเฉยเลยค่ะ มีตู้เย็นตั้งหลายอัน แน่นอนว่ากิ๊บต้องงัดเหล็กจากตู้เย็นมาเก็บไว้ จากนั้นก็รีบมานอน ตื่นมาก็ออกมาเจอห้องเก็บของเล็กๆอีก เปิดเช็คให้หมดไม่มีอะไรตกหล่นนะคะ พอเดินมาถึงโถงตรงกลาง จุดที่มีเพดานสูง ตรงนี้ไม่มีบันไดขึ้นต่อจากนี้ กิ๊บเลยต้องวางไม้เพื่อปีนขึ้นไป ด้านบนเหมือนจะเป็นเครื่องจักรอะไรบางอย่าง มีตู้เอกสารแล้วก็แผ่นไม้ที่บล็อกทางกันมีตัวอะไรเข้ามา แต่ไม่ว่าเขาจะปิดไว้เพื่อป้องกันตัวจากอะไร ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผลนะคะ เดินถัดมาอีกหน่อยพวกเราก็เจอบันไดลิงสลับปีนขึ้นไปสำรวจด้านบน และพอลองไต่ขึ้นมาดูก็พบว่ามันคือดาดฟ้าที่เราเคยมาเก็บบล็อก copper เมื่อหลายวันก่อน ตอนมาครั้งก่อนไม่ได้สังเกตเลยค่ะว่าตรงนี้มีทางลงด้วย ไหนๆพวกเราก็มาแล้ว กิ๊บเลยว่าจะลองเข้าไปในจุดที่มีไม้บล็อกทางเอาไว้ เพราะว่าสภาพพวกเราตอนนี้พร้อมทั้งเกราะ พร้อมทั้งกระสุน แต่ตรงจุดทางเข้าตอนนี้มันดูไม่ได้สงบเหมือนครั้งก่อน ทั้งปรสิตตัวเล็กทั้งเสียงที่ดังรอดออกมา
มันกำลังจะมืดอีกครั้งหนึ่ง
มืดแล้วอันตรายค่ะกิ๊บเลยเชื่อคำเตือนของโคนะ
อุ้ยจะมืดแล้วพี่
มานอนให้เช้าก่อน เช้าวันที่ เจ็ดสิบเก้า ก่อนเข้าไปด้านในกิ๊บมาสร้างพี่ iron golem ไว้สองคน กะจะให้พี่เขาช่วยแทงให้ แต่ยังไม่ทันที่กิ๊บจะพังทางกั้นเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ทันจะทุบเลย
โอ้ยพี่ระเบิด
โอ้ ยโอ้ยอะไรมาโอ้โหหนู
แป๊บนึงแป๊บนึง
สงครามต้องช่วยยิงสนับสนุนโกเลมก่อน
คืออยากสนับสนุนแต่จะสนับยังไงอะ
หนูโกเลมโกเลมมัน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 ฝ่าดงโกเลมออกมา
คนเล่นตายแล้ววะ
โอ้ยโกเลมแป๊บเดียวตายแล้ว
คนเล่นไปแล้ว
เอาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน
พี่ไหนบอกสองตัว
ส่งตัวไม่พออ่ะส่งไปอีกส่งไปอีกไปไปพี่เข้าไปนำเข้าไปเลยพี่
Nope.
หนูเชื่อมือพี่นะนำเข้าไปดิพี่ทางนู้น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 
นี่ข้างในจะมีอะไร
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละพี่ไปเลยเออเออมีเลือดด้วยหนู
พี่เราต้องช่วยปะเลือดอะไรอ่ะ
โอ้หนู
เราต้องจัดการต้นไม้ก่อนปะ
โอ้โหเดี๋ยวอะไรอะไรพี่โดนอะไร
พี่โดนตัวลอยหลังต้นไม้พี่ต้นไม้
โอเคโอเคช้าถึงมันจะออกมาไม่ได้แต่เราก็เข้าไปไม่ได้เหมือนกันอุ้ยหนูมาส่งลูกน้องออกมามาส่งลูกน้องออกมา
ไอ้พี่หนูโดนหนูโดนไอ้พี่หนูโดนเดี๋ยวเข้าไปช่วยหนูด้วย
ว้ายหนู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 ไปว้ายยิงอยู่
พี่ ช่วยหนูด้วย
โกเลมช่วยอยู่โกเลม
ไม่ใช่ยิงหนู
โกเลมช่วยอยู่
ให้ช่วยหนูช่วยหนูไม่หวันนะอย่างเงี้ย
โกเลมช่ ยังไม่เห็น
พี่เฮ้ยพี่ พี่โอ้ no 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 พี่หนูหัวใจติดหัวใจติด
โอ้ยแย่แล้วพี่
พี่พี่หัวใจหนูหัวใจหนู หัวใจผม
โอ
หัวใจผม หัวใจผม
โอเค โอเคโอเค อุ้ยกระสุนหมดพอดี
หัวใจ
กระสุนหมดพอดีเลยนะหนูเหลือกี่เลือดเลือดเหลือเหลือหัวใจเท่าไหร่เมื่อกี้
หัวใจผม หัวใจ หัวใจอยู่สองครึ่ง
กิฟได้หัวของมันมาด้วย ไม่รู้เอาไปทำอะไรนะคะ ไว้ค่อยกลับไปหาข้อมูลดูอีกที จากนั้นพวกเราก็เข้ามาด้านในอีกรอบ
ไม่เป็นไรให้เขาอยู่กับหนูอย่างนั้นแหละ
ตอนนี้เหลือแค่ตัวเล็กๆแล้ว ในนี้มันมืดมาก กิฟก็เลยวิ่งไล่ปากไฟไปรอบๆ เห็นโคนะบอกว่ามันมีตัวเล็กๆเกาะอยู่บนเพดานเต็มไปหมด แต่กิฟมองแล้วมองอีก มองยังไงก็มองไม่เห็น เลยลองยิงดู ปรากฏว่ากระสุนปืนกิฟที่มันติดไฟ
อ๋อโอเคเห็นละ
ช่วยเพิ่มความสว่างให้เยอะเลยค่ะ แต่ที่น่าแปลกก็คือไฟมันรามได้ด้วย
ลืมเปิดไฟ
แต่ก็ดีค่ะเผาให้หมดจะได้เปิดหลังคาให้สว่างๆหน่อย
แย่แล้ว อ๋อเปิดนี่ไง นี่ไงเราต้องทำลายที่นี่ให้สิ้นซากที่นี่มันชั่วร้าย
ทว่าพอเผาเพดานจนหมดสิ่งที่อยู่เหนือเพดานก็ตกลงมา โคนาบอกว่าข้างบนเหมือนจะมีห้องอะไรสักอย่าง กิฟก็เลยลองไต่เลือดขึ้นไปดูแต่กิฟก็ทำตามที่น้องบอกอะค่ะ
อุ้ยได้ว่ะ
ลองไต่ขึ้นมาดูแล้วก็ไม่เจออะไรนะคะ พอกลับลงมาสายตากิฟก็เหลือบไปเห็นบล็อก netherite ถูกวางประดับเนียนอยู่ตรงแท่นบูชาตรงกลาง นี่ถ้ากิฟไม่เผาเพดาน กิฟว่ากิฟไม่น่าจะทันสังเกตเห็นนะเนี่ย คิดถูกจริงๆค่ะที่เคลียร์เพดานออก แต่ด้วยความที่ว่าบล็อก netherite มันแข็งมาก กิฟเลยใช้เวลาขุดพอสมควร มืดแล้วก็ยังไม่นอน
พี่หนูพูดจริงนะพี่พี่มูห่วงของเอาห่วงในห่วงชีวิตเขาด้วยด้วย
กิฟหันไปเห็นดอกไม้ปล่อยเชื้อที่ขึ้นอยู่ด้านบนเหนือกำแพง
อ๋อได้ไง
พยายามยิงทิ้งแล้วก็เหมือนว่ามันจะยิงไม่โดน
มันมีดอกไม้
ปีนยิงก็แล้วก็ยิงไม่โดนอีก ไม่รู้ hitbox มันอยู่ตรงไหน ทว่าในตอนที่พวกเรากำลังจะควักเตียงเพื่อตั้งใจจะนอนอยู่นั่นเอง
มีตัวไอ้ตรงกำแพงจริงด้วยหนูไม่ได้คิดไป
เฮ้อ โอ้โอ ชิบหายละชิบหายละ โอ้ยโอ้ย ว้าวว้ายโอ้งานเข้าแล้วหนู โอ้เลือดพี่ไม่พร้อม โอ้ย โอเคโชคดีที่ยังมีแอปเปิลทองหนูยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
งานเข้าเลยค่ะ จะนอนก็นอนไม่ได้ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้การค่ะ กิฟเลยให้โคนะปีนขึ้นไปยิงต้นไม้ติดเชื้อจากบนกำแพง แต่ระหว่างรอ
เฮ้ยทำไมมันมาเรื่อยๆเลยอะ
หนูจะรู้ไหมเนี่ยหนูจัดการของข้างบนอยู่อะ
โอ้ ย โอ้โห โอ้โหมาเยอะหนู หนูช่วยยิงหน่อย โอ้ my god โอ้ย reload reload
มันมีอ๋อมันมีอีกกล่องเชื้ออยู่ข้างนอกพี่
เฮ้ยเยอะมาก
กล่องเชื้อเลย
โอ้ยโอ้ My god reload กระสุนไม่ไม่มีไม่มีกระสุน
หนูพยายามช่วยยิงอยู่
อีกนิดนึงโอเค
กิ๊บพยายามนอนหนีความจริง แต่พวกปรสิตมันเยอะขนาดนี้ แน่นอนว่านอนไม่ได้
หมดยังอ่ะ
เนี่ยไอ้ทางที่หนูติดอะ
โอ้ยหนูหนูออกไปแล้วหนูออกมาแล้ว ไอโดนบังคับให้ออกมาแล้ว
โอเคพี่พี่เอาอยู่พี่เอาอยู่มันมาไม่เยอะมันมาไม่เยอะ
สุดท้ายก็กลายเป็นว่าพวกเราพยายามสู้ยาวๆจนเช้า กิ๊บลองเดินออกมาตรงช่องที่กำแพงโดนระเบิด
อ๋อ นี่ไงหนูหนูเดินมาดูนี่พี่รู้ละที่พี่บอกข้างบนมันมีอะไรเยอะแยะ
อ๋อ
มันคือตรงนี้
ก็นี่ไง
อ่า
มิน่าล่ะตอนที่กิ๊บปีนขึ้นมาถึงได้เห็นตัวอะไรดักรอกันพึบพับ เคลียร์ทุกอย่างเสร็จแน่ใจแล้วว่าปลอดภัย
เอาแต่เพชรก็ได้
กิ๊บก็มาไล่เก็บสมบัติกิ๊บเน้นแต่เพชรละกันนะคะ
เดี๋ยวตีลงไปข้างล่างเหรอ
ตอนนี้รวยเหล็กแล้วรวยทองแล้ว พอลงมาเก็บเพชรก็พบว่าด้านใต้นี้มีห้องลับซ่อนอยู่ มุมนึงมีกล้องวงจรปิด
ไม่ใช่
ส่วนอีกมุมนึงก็มีกล่องสมบัติ ด้านในนี่ของดีเอาเรื่อง ถ้ามาเจอตั้งแต่ช่วงแรกๆนี่คือเทพเลยค่ะ แต่ว่าจะมาเจอตรงนี้ได้ถ้ากิ๊บไม่ของฟูพอประมาณ กิ๊บก็คงตายแน่ๆ และด้วยความที่ตอนนี้ตัวกิ๊บฟูจนแทบจะเต็ม max แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ว้าวมากเท่าไหร่ เก็บของเสร็จพวกเราก็พากันวิ่งกลับมาที่ safe zone ออกมาจากตึกแป๊บเดียวฝนก็เทลงมา พอกลับมาถึง safe house โชคดีที่ทุกอย่างยังปกติ คิดถูกจริงๆค่ะที่สร้างพี่ iron golem ให้ช่วยดูแลบ้านทั้งสี่ตัวจะว่าไปนี่กิฟก็ไม่ได้ดูกล้องวงจรปิดที่บ้านเลยนะเนี่ยไม่รู้ติดไว้ทำอะไร เวลาที่เหลือกิฟก็เอาของมาเก็บใส่กล่อง ตอนนี้กิฟรวยโทเทมมากค่ะบอกเลย ไอตัวที่มันดึงได้เนี่ยมัน drop totem รัวๆ และด้วยความที่เก็บของเพลินค่ะ มืดแล้วยังไม่รีบนอน ปัญหาก็เลยเกิด
มันมี โอ้ no อ้าพี่
ไหนหนูอยู่ไหน
พี่เห็นปะ
เฮ้ย
มันอยู่ตรงนั้น
มันมาได้ไงตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ นั่นอยู่ตรงนั้น พี่เห็นปะตรงหลังต้นไม้อะ
งงมากค่ะ ไม่รู้ว่าเจ้ากลุ่มก้อนความร้อนตัวเล็กจิ๋วนี่มาจากไหนโคนะบอกว่าเหมือนจะเห็นมัน
เมื่อกี้เมื่อกี้หนูเห็นฟ้าผ่า
อ๋อ
โผล่มาตอนฟ้าผ่ากิบว่าพายุชักจะนำพาหายนะมาพร้อมกับความมืด
โอเคโอเคเรารีบนอนดีกว่ารีบนอนดีกว่า
เพื่อให้ทุกอย่างสงบ กิบก็เลยรีบมานอน
โอ้วันหลังน่ากลัวมาก
ตื่นมาวันที่ แปดสิบเอ็ด กิบมานั่งทำน้ำผลไม้เพิ่ม กิบเพิ่งรู้เนี่ยแหละค่ะว่าโคนะกินน้ำเปล่ามาตลอด มีหน้าละน้องเก็บอะไรได้ไม่เยอะ กระเป๋าเต็มตัวตลอดเวลา ทำน้ำเสร็จ กิบก็มาดูสูตร craft เกราะอีกแบบ จากที่เมื่อวันก่อนเราได้ netherite มาเยอะ กิบเลยอยากจะลองทำอาวุธและชุดเกราะใหม่ดู กว่าจะผสมอุปกรณ์เสร็จเย็นอีกรอบ ทำทำแล้วยังไม่ทันจะได้ลองเอาไป enchant อยู่ๆก็มีเสียงระเบิดดังมาจากหน้าค่าย
พี่ ไอตัวนั้นพี่
กิบว่าแบบนี้มันไม่น่าใช่เพราะพายุแล้ว เอาเป็นว่าพวกเรารีบหนีมานอน พอเช้าแทนที่ทุกอย่างจะสงบ
เฮ้ย
โอ้พี่จ๋า Intoxicator
พวกเรารีบออกมามองหามันจากบนหลังคา safe house
ใช่ตัวที่อยู่ที่แคมป์ปะหนูว่าตัวที่แคมป์พี่ตัวที่แคมป์ ตัวใหญ่มาก
ฟ้าผ่ามาด้วย เอ้ย ตายแล้วมันตาย โอเค โอเค
มันน่าจะดบเลยปะ
อ๋อเดี๋ยวออกไปดูกัน
พวกเรารีบเคลียร์ตัวที่อยู่รอบๆ
หลังจากฟ้า
ปลอดภัยแล้วก็รีบออกมาเช็คจุดที่เจอบอสเมื่อกี้
น่า
มีอาวุธแล้วก็กระเป๋าไก่ตกอยู่
เต็มอ่ะ
พอกลับเข้ามาใน safe zone กิฟก็มาลองใช้อาวุธที่หน้าตาเหมือนคทา
What the heck is that?
ครูดาวปะ อ่า
ใช้แล้วมันโดนตัวพี่เอง เก็บเถอะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
พอค่ะ อันตรายมาก ดาบสองคมชัดๆอ่ะ อาวุธอีกอย่างที่หน้าตาเหมือนขวานก็หนักเกินไป ถึงจะตีแรงมาก แต่หนักขนาดนี้ไม่ไหวจริงๆค่ะ จากนั้นกิฟก็เอาอุปกรณ์ที่ทำมาใหม่มา enchant โดยเน้นไปที่ protection นะคะ ระหว่างทำโคนะก็ไปหาข้อมูลมา ก็เลยได้รู้ว่าเจ้าบอสตัวเมื่อกี้ มันเกิดมาจากกระดูกที่มีแมลงวัน เดาว่าถ้าทิ้งเจ้ากระดูกนั้นไว้นานเกินไป มันจะเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นบอส ฟังแบบนี้แล้วบางอ้อเลยค่ะ ก็ว่าทำไมศพที่เหลือแต่กระดูกมันถึงหันมามองกิฟได้ ตายซ้ำได้ ไหนๆ netherite พวกเราก็ได้มาเยอะ กิฟเลยเอามาทำที่อัปเกรดกระเป๋าให้เป็นขนาดใหญ่สุด เช้าวันที่ แปดสิบสาม พวกเราออกไปสำรวจที่ตึกแถวชิงช้าสวรรค์อีกรอบ ตอนแรกคิดว่าจะไปแถวโรงงานใหญ่ๆ ที่อยู่ทางซ้ายเลยนะคะ แต่นึกขึ้นได้ว่ายังมีตึกด้านหลังของโรงละคร ที่เรายังไม่ได้ไปสำรวจ พอมาถึงกิฟก็เดินตรงไปยังทางเดินด้านหลังบันได กิฟไล่ปากไฟเพิ่มแสง เสร็จแล้วก็มาเปิดกล่องเช็คของ
มาจากไหน
อยู่ๆก็มีคนเดินออกมาต้อนรับ
โอ้ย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 ดึงอีกแล้ว
กิฟลองเดินขึ้นมาดูจุดที่พวกเขาเดินออกมาเมื่อกี้
นี่ทางขึ้นมีไม้บล็อกทางอะไรอยู่ อุ้ย โอ้โอ
อะไรหรอ
อ่า อู้
โอ๊ยโอ๊ยพี่ข้างๆพี่
อะไรไหน
งานเข้าเลยค่ะ พวกมันมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ เยอะมาก กิฟรีบเอาหินปิดทางกันมันเดินออกมา ยังดีที่ตรงนี้เป็นช่องทางเดินเล็กๆ ถ้าเป็นพื้นที่แบบเปิดโล่งกว้าง คงจะรับมือลำบากแน่ๆ แต่ถึงจะบล็อกทางไว้ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะปลอดภัย
เออเออ
เพราะพวกมันพยายามทุบทางกั้นเพื่อทะลุเข้ามาหาพวกเรา
เนี่ยแล้วมันมืดแล้วด้วยอ่ะ
เอาแต่เราจะนอนก็นอนไม่ได้อยู่ดีอะพี่
แต่ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่ค่ะยิ่งอยู่ดึกนานมีแต่จะทำให้พวกมันเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ
นอนหนี นอนนอนหลบก่อน
กิฟเลยให้โคนะถอยออกมาห่างๆอีกหน่อย แล้วค่อยนอน เช้าปุ๊บกิฟก็มาชะโงกดูด้านใน
เฮ้ย
โอ๊ย
โอ้ my god โอ้
โอ๊ยพี่
my god
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะพื้นถล่มพื้นถล่ม
มันอยู่ที่หนูพี่ โอ๊ย
ยังไม่ทันได้เข้าไปก็โดนออกมาต้อนรับซะแล้ว แต่ดีค่ะที่โผล่มาเนิ่นๆ ได้ไม่ต้องตกใจ ด้านนอกค่อนข้างมืดกิฟก็เลยว่าจะไปปักไฟรอบๆก่อนค่อยมาหาของส่วนโคนะก็ทำหน้าที่ยืนคุ้มกัน
เฮีย มัน พี่จะวิ่งออกไปปักไฟหนู
แต่ว่า
เฮ้ยทำไมมันยังมีเสียงอ่ะ
ไหนอะ
ว้ายมันอยู่ตรงนี้
ตรงไหน พี่มันมาหาหนูมันมาหาหนู
เนี่ยหนู
พี่
อ้า เฮ้ยมันมีมากกว่าหนึ่งมันมีมากกว่าหนึ่งหนู
พี่ พี่มาตรงนี้ พี่กลับได้ไหม
ตัวใคร ต้องตัวใครตัวมันหลุด
หนูมาช่วยเนี่ย
เออโอเคโอเค หนูมันมีมากกว่าหนึ่ง
หนูจัดการไปแล้วสองเห็นยังไงหมดแล้ว
โอเคโอเค ตีตัว
สมกับที่อัพปืนมาฮัลโหล
ปักไฟกันอุ้ย โอ้ my god ดูไฟไหม้ไฟไหม้
พี่ยิงใช่ไหม
ใช่ได้แล้วพี่ยิง โอ้ my god ไฟไหม้ไฟไหม้
งานเข้าเลยค่ะ ไฟไหม้ยังไม่เท่าไหร่หรอก เพราะจริงๆกิ๊บทิ้งไว้เลยก็ได้ มันไม่ใช่แถวบ้านกิ๊บอยู่แล้ว แต่ปัญหาก็คือกิ๊บกลัวมันจะไหม้โดนกล่อง กิ๊บไม่รู้มีกล่องตรงไหนบ้าง ถ้ามันไหม้รามไปโดนกล่อง แล้วกล่องมันใส่อะไรที่มีค่าอยู่แล้วก็จบกันเลย
โอ๊ย
ดับไฟหมดกิ๊บก็เดินมาปากไฟต่อ แต่อยู่ๆก็ได้ยินเสียงบางอย่าง
อย่างไรวะ เฮ้ย เฮ้ย
หนูช่วยหนูช่วยพี่วิ่งพี่วิ่งหนูช่วย ตายแล้ว
โอเค เมื่อกี้พี่รีบกินแอปเปิลทอง <laughs> พี่มองไม่เห็นเลือดตัวเอง
กิ๊บว่าแถวนี้เป็นจุดเกิดของเจ้ากระดูกดำแน่ๆเลยค่ะมันเล่นเกิดมารัวๆขนาดนี้
แถวนี้เป็นจุดจุด ไอตัวนั้นแน่นอนเลยมันเกิดรัว
พอดูดีๆด้านล่างจุดนี้เป็นโพรงด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ผู้รับเหมาก่อสร้างสร้างไม่ดี หรือเขาจงใจสร้างพื้นที่ลับไว้ใต้นี้อีกที เพื่อทำอะไรบางอย่าง พอเดินเดินอยู่ก็มีเสียงดังขึ้นอีกแล้ว
อะไรไม่รู้
พี่นี่เสียงอีนั่นมันเกิดอีกแล้วอ่ะ ตรงไหนก่อน
ไหนอะ ตรงหนูปะหนูไม่รู้แต่มันมืดไม่เห็นน่ะ
อ้าว พี่ได้ยินซาวจากหยุดไปแล้ว
เออไม่ ไม่ทราบตรงหนูยังไม่หยุดไม่หยุด
โอเคตรงหนูแล้วล่ะ
ไม่หยุดหนูไม่เห็น หยุดแล้ว
ข้างล่างมีพื้นยุบด้วยหนู
พี่ พี่อยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ย
พี่ต้องเดินออกเดินออกมาเดินออกมาพี่เดินออกมา
เฮ้ย พื้นถล่มพื้นถล่มพื้นถล่ม
หนูมองไม่เห็น มันมันตามพี่มันตามพี่มันตามพี่ ตายแล้ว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 
อ๋อ มันออกมาจากพื้นใต้ดินแน่เลย
พี่ข้าง ข้างล่างใช่ใช่ เฮ้ย มีกี่ตัวนี่โอ้ข้างล่างพี่ข้างล่าง
ตรงไหนเนี่ย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างพี่วิ่งไปก่อนวิ่งวิ่งมันอยู่ข้างล่างตรงนี้นั่นน่ะตรงพื้นที่ที่พื้นน่ะ
โอ้โห โอ้
ไม่เห็นหนูมองไม่เห็นพี่ต้องไปพี่ต้องไป
โอ้
แล้วหนูจะช่วยพี่ยังไง พี่อยู่ไหนพี่อยู่ตรงไหนแล้ว
โอ้ my god โอ้แม่นี่
หนูหนูหนูจะช่วยยังไงหนูไม่เห็นพี่อะ
พี่จะขึ้นยังไงอะ
พี่มีไอ้ที่ขึ้นไหมอะบล็อกบล็อกอะไรก็ได้อะ
มันโดนโดนไล่หลายตัวโดนไล่หลายตัวมาก
หนูหนูกำลังช่วยอยู่กำลังช่วย
ตายแน่ ตายแน่ๆเลย
พี่กินกินก่อนพี่พยายามเดินมาด้านด้านซ้ายของของตึกได้ไหม
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
หนูอยู่แถวนั้นพี่มีตัวอื่นพวกข้างบน โอ้ no
โอเคพี่
พี่ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วหนูเห็นพี่แล้วหนูเห็นพี่แล้วพี่พี่อยู่แถวไฟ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 อยู่ไฟ พี่รีบขึ้นมาหาหนูเลยเร็ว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 
โอ้โหพี่ เดี๋ยวนะ พี่กินแอปเปิลทอง enchant ละ โอเค
พี่ต้องรีบขึ้นมาหาหนู อย่าหันไปทางนู้นนะ พยายามหัน มาไอทางทางเข้าเราอะ
บอกเลยค่ะว่าตอนนั้นสติกิ๊บแทบแตกแบบสติกระเจิงมาก หัวใจนี่เต้นรัว โคนะบอกให้อาศัยจังหวะนี้ต่อพื้นปีนขึ้นมา แต่กิ๊บหาจังหวะไม่ได้เลยไอตัวปรสิตที่หน้าตาเหมือนแมงมุมตัวเล็กมันสามารถปีนพื้นเป็นแนวตั้งตามขึ้นมาได้ แถมถ้าหยุดวิ่งก็จะโดนโจมตีรัวๆอีก กิ๊บเลยทำได้แค่พยายามวิ่งวนไปรอบๆ แล้วก็อาศัยจังหวะหันมายิงมันเป็นช่วงๆ แล้วกิ๊บยังเป็นพวกไม่ชอบความมืดมองในที่มืดไม่ค่อยเห็นอีก เลยจำเป็นจะต้องปักไฟไปด้วยวิ่งไปด้วย กว่าจะขึ้นมาได้สะบักสะบอมเลยค่ะ ขึ้นมาอีกทีก็มืดตื้อๆวิ่งนานแค่ไหนลองดูสภาพค่ะ แบบนี้ก็ไม่ได้การ รีบนอนอย่างด่วน พอตื่นขึ้นมากิฟก็นึกขึ้นได้ว่าเราควรจะมีใครมาปกป้อง กิฟก็เลยสร้างพี่ iron golem ขึ้นมาปกป้อง แล้วก็ระวังหลังให้ โดยเฉพาะตอนที่เรากำลังใช้สมาธิในการหาของเนี่ย ชอบมีอะไรโผล่มา jump scare อยู่เรื่อย และด้วยความที่กิฟรู้สึกว่าตกลงไปข้างล่างคนเดียวมันไม่ยุติธรรม ไหนจะภาพความหลังที่โคนะเคยยิงปืนใส่กิฟอีก กิฟก็เลย
พี่
เฮ้ย
พี่แล้วพี่อันนี้หนูทำไม
ข้างล่างยังมีอีกอะเนี่ย
เมียดิ
แตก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 เดี๋ยวนะ หนูมีผู้รอดชีวิตด้วยล่ะ โอเค เฮ้ย
จะไม่รอดก็ตรงเนี้ยแหละ
อ้า เขาตายแล้ว
พี่ตีหนูลงมาทำไม
เราต้องลงมาอยู่แล้ว
แล้วตีลงมาทำไม
ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงเลยค่ะ ความอยากแกล้งโคนะมันครอบงำจิตใจไปโดยที่กิฟไม่รู้ตัว แต่อย่างน้อยกิฟก็เลือกที่จะกระโดดลงมาช่วยโคนะอยู่นะ ไม่ได้ทอดทิ้งน้องไว้คนเดียว แล้วก็อุตส่าห์เจอผู้รอดชีวิตอีกคนทั้งที ยังไม่ทันจะได้คุยกับเจ้าตัวเขาก็จากไปซะแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเขามาจากไหนหรือเขาไปหลบที่ไหนมา ถึงได้ยังมีชีวิตรอดอยู่จนตอนนี้ ไม่แน่บางทีเขาอาจจะเห็นเรามีปืนก็เลยวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ แต่ก็นะเรายังเอาตัวเองไม่รอดเลยจะไปช่วยเขาได้ยังไงล่ะเนาะ ปักไฟที่กำแพงรอบๆเสร็จกิฟก็หันมาเก็บฟักทอง พอดีเลยค่ะ ฟักทองที่กิฟได้มาจากโรงนาใกล้จะหมดแล้ว กิฟกำลังคิดหนักเพราะว่ามีเหล็กเยอะ แต่ไม่ค่อยมีฟักทองสำหรับเป็นส่วนหัวของพี่ iron golem ไม่รู้จะทำเพิ่มยังไงดี ตอนแรกคิดว่าจะทำแปลงฟักทอง แต่เห็นว่าเวลามันก็ปาเข้าไปวันที่ แปดสิบ กว่าแล้ว เจอเยอะแบบนี้พอดีเลยค่ะ เก็บฟักทองเกือบหมด โคนะก็ทักว่าบนหัวมีบล็อกเหล็กกับ netherite ด้วย แน่นอนว่าถึงกิ๊บจะมีเหล็กมากจนล้น แต่คนขยันไม่มีวันอดตาย เพราะงั้นเก็บต่อดิคะ และน่าจะเป็นเพราะข้างล่างอันตรายมาก แป๊บเดียวพี่ iron golem ก็มีสภาพเป็นแบบนี้ เหนื่อยหน่อยนะคะพี่ พอเริ่มเย็นก็เริ่มมีคนมาทักทาย
โอ้โห
เพิ่งจะซ่อมพี่แกไปเองแท้ๆ จากนั้นกิ๊บก็เก็บเหล็กต่ออีกหน่อย ขึ้นมาอีกทีก็มืดซะแล้ว แถม
โอ้โห ชิบหายแล้วหนู เฮ้ย พี่ลงมาอยู่กับหนูดิ
โอ้ย
มันยังมีอีกนะ
พี่
พอขึ้นมาดูดีๆมันมีพื้นติดเชื้อ
โอ้มันอยู่นี่หนู
เริ่มรามแพร่กระจายแล้ว สงสัยพวกเราจะอยู่ที่นี่นานเกินไป กิ๊บรีบนอนรีบตื่น แล้วก็รีบมาเช็คของในกล่องที่อยู่ติดกำแพง ลองปีนขึ้นมาด้านบน วันนี้เป็นอัฒจันทร์นะคะ ไม่มีกล่องไม่มีของ มีแต่เก้าอี้ พอลงมาสำรวจด้านล่างต่อในกล่องพยาบาลก็มีของอย่างดี
เหมือนเป็นเสียงผู้รอดชีวิตเลยอะ
ก็ไม่แปลกใจอะเนาะแถวนี้โหดขนาดนี้ ไม่มีของดีก็คงไม่ใช่อะเก็บของหมดก็ได้เวลาออกจากที่นี่ แต่
โอเค
คิดว่าฉันจะเจอบ่อยจนเริ่มไม่กลัวเจ้าตัวนี้แล้วนะเนี่ย ออกมาจากตึกได้โคนะก็ขอแวะพักกินข้าวก่อนเพราะอาหารเกือบจะหมดแล้ว ระหว่างกินกิ๊บก็หยิบน้ำมาเตรียมไว้ ตรงนี้เป็นจุดที่เคยเจอเจ้าบอสหน้าตาเหมือนกล่อง เผื่อมันเกิดที่เดิมคราวที่แล้วรอดได้เพราะเทน้ำแท้ๆนะคะ แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรค่ะ เอาเป็นว่าพวกเรารีบตรงกลับค่าย กิ๊บว่าในส่วนพื้นที่กลางเมืองที่เข้าได้น่าจะสำรวจหมดทุกตึกแล้ว พวกตึกสูงๆบางตึกที่อยู่รอบๆมันเข้าไม่ได้นะคะ เหมือนว่ามันถูกบล็อกพื้นที่เอาไว้ อารมณ์เป็นฉากเฉยๆละมั้ง
เฮ้ย
แม่หก
หนูหนู
เมื่อกี้โอ้โหเมาสะบัด
ว้าย
โอ้โห เฮ้ยมันเหมือนวันนะวะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอเค โอเค
ดีนะที่กิ๊บเตรียมใจไว้อยู่แล้วเลยไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่สังหรณ์อยู่แล้วเชียวอยู่กลางเมืองหลายวันขนาดนี้จะไม่โผล่มาเลยจริงๆเหรอ
โอ้ ย
ของอะของ
พื้นกระจายโหแล้วฝนตกพอดี เหมือนชะตากรรมมันซ้ำเติม
จากนั้นพวกเราก็วิ่งฝ่าสายฝนกลับ safe zone ทันมืดพอดี กลับมาถึงกิฟก็ทยอยเก็บของกระสุนที่พกไปมากมายเกือบหมดเกลี้ยง และสงสัยกิฟจะเก็บของนานไปหน่อยค่ะ รู้ตัวอีกทีก็คือเช้าซะแล้ว แถมฝนไม่หยุดตกด้วย กิฟจัดการกับเจ้าตัวดำๆที่ลอยอยู่นอก safe zone แล้วก็กลับลงมาทำกระสุนต่อทำไว้เยอะมาก กิฟคิดว่าในเมื่อกลางเมืองยังมีพวกกลายพันธุ์เยอะขนาดนี้ ในโรงงานจะมีเยอะขนาดไหน จากที่เดานะคะ กิฟคิดว่าในโรงงานอาจจะมีเบาะแสหรือสาเหตุที่ทำให้เมืองนี้เต็มไปด้วยคนที่กลายพันธุ์ก็ได้ ช่วงสายๆฝนก็หยุดตก กิฟเอาฟักทองที่เก็บมามาวางเรียงกันที่พื้น อุ้ย
เหมือนมีตัวอะไรข้างนอกใช่ปะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
พี่
โอเคที่เหลือให้โคนะจัดการไปค่ะ กิฟมาตัดหน้าฟักทอง จะทำให้มันเป็นหัวฟักทองสำหรับทำเป็นหัวพี่ iron golem นะคะทำเสร็จชุดแรกเจ้าตัวปรสิตตัวเล็กก็ยังโผล่กันมาไม่พัก กิฟว่ามันอาจจะมีบล็อกติดเชื้อซ่อนอยู่ในดงหญ้า ก็เลยเอาน้ำมาราดพื้น เพื่อที่จะได้มองหาพื้นที่ติดเชื้อได้ง่ายขึ้นสำรวจเสร็จกิฟก็มาทำหัวฟักทองต่อ มีเยอะขนาดนี้ กิฟว่ากิฟทำพี่ iron golem ไว้นอกบ้านด้วยน่าจะดีนะคะทำเสร็จกิฟก็ออกมาช่วยโคนาล้างพื้นต่อ เจอบล็อกติดเชื้อที่ซ่อนอยู่อีกหลายจุด นี่ขนาดกิฟพยายามเช็คสุดๆแล้วนะ ถ้ากิฟอยู่คนเดียวไม่มีโคนะ กิฟว่า safe zone ตรงนี้คงจะไม่เหลือ ปักไฟรอบๆเสร็จกิฟก็กลับมาที่ safe house เฮ้ย
Hi.
อยู่ๆก็มีแขกไม่ได้รับเชิญ จัดการเขาเสร็จเวลาที่เหลือกิฟก็มาทำน้ำผลไม้ต่อ โอเคค่ะทุกคน กิฟขอพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วอะเนาะ ช่วงนี้กิฟมีเวลาทำคลิปน้อยมาก มีธุระเกือบทุกวันเลย ยุ่งไปยาวๆยันกลางเดือนกันยาเลยค่ะ ซีรีส์นี้ก็เลยจะแบ่ง part เยอะหน่อยนะคะทำเท่าที่ไหวไปก่อนเนาะ แน่นอนว่ากิฟไม่ได้ฝืนตัวเองนะคะ ขอบคุณหลายๆคนที่เป็นห่วงนะ แล้วก็ขอบคุณข้อมูลจากน้องหลายๆคนที่คอมเมนต์เข้ามาแนะนำกิฟด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องกระเป๋าเนี่ยตั้งแต่รู้ว่ากระเป๋ามันมีความสามารถพิเศษ ชีวิตกิฟได้เปลี่ยนจากฝ่าเท้าเป็นหน้ามือเลย เพราะไม่ต้องทนร้อน ไม่ต้องใส่เสื้อเกราะใบไม้ที่แสนบางเบา เลยได้ใส่เกราะทั้งตัว โดนตีเบาลงเยอะมาก จะว่าไปกิฟก็ลืมไปว่ากิฟมีโทเทมอย่างเยอะ เจอวินาทีเฉียดตายแค่ไหนก็ไม่ได้ใช้เลยอะถือว่าเก่งอยู่มั้งใช่ไหมแอบภูมิใจนะเนี่ย
มันไม่เคยปลอดภัย
เละเลยหนูบ้านพี่ยิงโดน ตอนแรกพี่กำลังตัดสินใจอยู่พี่จะถอดหน้ากากปิดคลิปดีไหม ช็อต feel มากค่ะ แต่อย่างที่เห็นมันตีกิฟแทบไม่เข้าเลย เดี๋ยว part หน้ากิฟจะไปสำรวจที่โรงงานร้าง ทีมงานแอบกระซิบมาว่าที่นี่มันโหดสุดๆเลย แนะนำให้กิฟเข้าไปเป็นที่สุดท้าย แถมยังเตือนว่าต้องของแน่นของเยอะ เขาเล่นขู่กันมาแบบนี้ ใจกิฟนี่แป้วอยู่เหมือนกันนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามน้องโคนาด้วยนะสำหรับคลิปนี้กิ๊บคงต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคนกิ๊บมีกูน่ารักน่ารักขายด้วยนะคะ สามารถซื้อได้ในงานอีเวนต์ต่างๆ หรือสั่งซื้อได้ในแฟนเพจ Facebook PowerPay และแฟนเพจ Facebook Gibpuri ค่ะ ลิงก์แฟนเพจ Facebook อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้าที่ระลึกของกิ๊บด้วยนะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ มาแล้วมาแล้วสติกเกอร์ลาย Gibpuri ลายใหม่ สามารถซื้อได้แล้วที่ LINE Store เป็นสติกเกอร์รูปแบบเติมคำอยากให้พูดคำว่าอะไร พิมพ์เลย ลายเก่าๆก็ยังมีขายอยู่นะคะ อย่าลืมสะสมกันให้ครบนะ